เฮ้เกวนลุงแซมฮัลโหล ลุงแซมอ้าวลุงลุงแซมฮัลโหล ลุงแซม
อืม
สาวๆหายไปไหนหมดแล้วสาวๆอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เอาเงินไปข้างบนเหรอ
เหมือนจะขึ้นบันไดไปลงไปดู
โอ้ลุงผมอุตส่าห์แบบนับถือลุงอ่ะทำไมลุงทำแบบนี้ลุงขโมยเงินเด็กตั้งสามร้อยอ่ะ
ฉันอุตส่าห์โยนให้เองเองยังไม่เก็ตอีกเหรอเรื่องนี้
เอาลุงโอ้โหให้ตายเถอะ
ฉันอุตส่าห์เอาตัวรอดเองยังไม่รู้อีกเหรอเรื่องนี้
โอ้ลุง แต่มันไม่ใช่อ่ะลุงลุงไปเอาเงินเด็กอ่ะแล้วสาวๆอ่ะเกวน เกวนฮัลโหล เกวน เกวนหายไปไหนอ่ะฮัลโหลเกวนได้ยินฉันไหมเกวนฮัลโหล
เหยื่อ
มาเข้ามา
ฮัลโหลเกวนเกวนฮัลโหล
เยอะ เยอะเยอะ
อ๋อ
เอาละปล้นนี่คือการหยุดยกมือขึ้น
ไง
นี่คือการหยุดไม่ใช่การปล้น
เดี๋ยวถามจริง
หยุดเดี๋ยวนี้นะดอสัน
อ่ะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่ใช่ยูจินกับเกวน
อ่ะยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ถามจริงถามจริง
ยกมือขึ้น
ไม่ใช่
โอเค
ถามจริง
ครูครู
ให้
เข้าสู่ขั้น
ยกมือ
ตายเถอะ
ขั้นตอนที่ห้าหยิบเชือกออกมา หยิบเชือกออกมา
ให้ตายเถอะฉันอุตส่าห์จะให้เธอยืมเงินสักสามร้อยทำไมเธอทำแบบนี้อะเกวน
โอเคไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำขอตังค์
ให้ตายสิ
เราเราได้เยอะกว่าสามร้อยนะ
หน่อย เอ้ยพี่ออกไปเอ้ยใช่เหรอเอามา
ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวถือ
เชือกขึ้น
ลุง
โอ้ทั้งตัว
มา
แผนการนี้ลุงแซมเป็นคนสั่ง
ฉันมีแค่สามร้อยยี่สิบเองให้ตายเถอะฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกเธอ
เอามาสามร้อยสิบเก้า
แล้วลุงแซมมึงอยู่ไหนเนี่ยลุงแซมลุงแซมว้ายฉันอุตส่าห์สงสารพวกเธอทำไมพวกเธอทำแบบนี้
ลุงแซม ฮ่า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 
ฉันฉันอุตส่าห์สงสารพวกเธอที่ลุงแซม ให้ตายเถอะพวกเธอนี่นะ
เอ้ยมันคือ้การหยอกนะ
โอ หยอกอะไรกันน่ะ
ดอสั้น
ทำไมทำแบบนั้นน่ะพวกเธออ่ะฮะ
มันเออ
ปล่อยฉันไปเลย
ลุงแซมอ่ะเป็นคนสั่งพวกฉันมา
ลุงแซมแล้วเงินน่ะแล้วเงินสามร้อยนั่นน่ะพวกเธอหลอกฉันเหรอ
ใช่ ก็เข้าตัวฉัน
ฉันโอ้ให้ตายสิตอนแรกฉันเห็นว่าเกวนเธอโดนแกล้งอ่ะฉันก็นึกว่ามีปัญหาอะไรที่แท้มันเป็นการหลอกอย่างนั้นเหรอให้ตายสิ
ใช่
ขั้นตอนต่อไป
บอกทีว่าเธอจะไม่ปล้นฉันอ่ะ
เออ
ฉันปล้นแน่
เออเดี๋ยว
ไม่
ปล้นปล้นได้คนเดียวนะ
ปล่อยฉัน
ปล้นได้คนเดียว
อ้าว เกวนน่าจะได้แล้วล่ะเอาเงินที่เกวนนะดอสัน
ให้ตายสิเกวนฉันจะไม่ให้อภัยเธอแน่
ตัดนิ้วหนึ่งนะอุ้ยมีเงินสามร้อยจริงๆมีเงินสามร้อยจริง
ไม่ไม่ตัดนิ้วอย่าอย่า อย่าขอร้องละ ฉันอุตส่าห์จะให้พวก
ลุงแซมผมสอนวิธีหาเงินให้เขาแล้ว
เธอยืมเงินนะ ไอ้แซม
ดูสิเนี่ย
ๆไม่เอาแล้ว
ไอ้แซมไอ้แซมอยู่ไหนไอ้แซมเรียกไอ้แซมมาดิ
เป็นยังไง
ไอ้แซม
แล้วแก้ยังไงอ่ะแก้ยังไงอ่ะมันแก้
ได้ยินแล้วนอนฟังอยู่ข้างในนะ
มานี่มา
ยังไง
ทำไมทำแบบนี้
ไปเอามาลงมาเอามาหัน
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกแก
ฉันจะเอาไปเผา
ไม่ไม่ไม่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกแก่
เจอแน
ไม่ไม่ไม่ฉันอะไว้ใจพวกแกนะทำไมพวกแก
เจ้าค่ะเอ
โดนจิ้มตูดแน่
ทำแบบนี้
้ยดอสั้นติดตังฉันห้าร้อยไม่ยอม
มามามาแห่
ไม่
คืน
นางแมวกัน
บ้าไม่ใช่ฉัน
ดอสั้นติดตังฉันห้าร้อย
ท่านไปแห่นางแมวกัน
ติดอะไรกันเล่าบ้าเด้อ
ไม่ยอมคืนนี่
ไปแห่นางแมวเฮ้
ไม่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 พวกพวกเธออย่า
อย่า
ไปเลยเกว้น
โอ้โอ้
เย้
โอ้
ไปเลย
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกเธอให้ตายสิเร็วชะมัดเลย เกวนปล่อยฉันไปเถอะฉันอุตส่าห์จะให้ยืมสามร้อยอ่ะแต่เธอมาทำแบบนี้กับฉันน่ะ หมดกันให้ตาย ความเชื่อใจของฉันน่ะฉันไม่เชื่อใจพวกเธออีกแล้วล้อเล่น
ล้อเล่นเอง
ล้อเล่นนะ
อะไรกัน
มันคือการหยอก
เหนื่อยป่ะ
ปล่อย
เล่น
ปล่อยเลยฉันอุตส่าห์สงสารฉันอุตส่าห์สงสาร
เที่ยวโว้ย ทำอะไรกันอะ
อะ
อุ้มใครมัดใครเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นการล้อเล่นน่ะหยอกเล่น
ไม่มีไงเราขอเล่น
เขาเล่นยังไงมีทำมือปล้นด้วยไม่ใช่แล้ว
กับ ล้อเล่นกับดอสัน ไม่ใช่
คุณตำรวจช่วยด้วยคุณตำรวจ
อ้าวช่วยด้วยคืออะไร
ไม่ใช่ ดอสันก็บอกไปสิว่าเราแค่เล่นกัน
โอ้ โห โอ้โหคุณตำรวจ
พุ่งอ่ะโอ้โหโคตรโคตร
ไม่
มัด
พวก
acting
มือไว้ก่อนเลยมัดมือ
แกหลอกฉันพวกแกหลอก
โอ๊ย
มัดมือไว้ก่อนเลยทั้งคู่อยู่ตรงนี้เลย
ฉัน
อ่ะ
คุณตำรวจ
ไม่ใช่
อ่ะ
คุณตำรวจแกมันผมก่อน
แล้วลุงแซมอ่ะ
เอาออกไปคุมข้างนอกที่เอาไปคุม
คุณตำรวจเฮ้ย
แล้วลุง
ข้างนอกที่มัดมือไว้
คุณตำรวจ
แล้วลุงแซมอะ
สองคนนั้นอะที่เขามาที่เขาปล้นเล่นอะ
ทำอะไรกัน
คุณตำรวจ
ช่วยหนูด้วย
ปล่อยผมก่อน
มีคนทำมือผิด
ผมไม่
หนูไม่ได้ทำอะไรนะ
ผมเป็นผู้ถูกกระทำคุณตำรวจเดี๋ยวผมเล่าให้มันเกิดอะไรขึ้น
อะไร หามสำนักงาน
ไปเอามันมีลุงแซมกับผู้ชายมีหนวด
คุณตำรวจ
ห้าม
ด้วยผู้ชาย
คุณตำรวจ
ทำอะไรที่โอนไม่เสร็จอะอยู่ตรงนี้
มีหนวดเป็นคนบอกให้ทำแล้วจะให้ค่าจ้างหนูเพิ่งลงเรือมาหนูไม่รู้เรื่อง
เราแค่พยายามจะแห่นางแมวเพื่อที่จะหยุดฝนน่ะคุณตำรวจ
มันมีคนที่ชื่อลุงแซมกับ
ให้ตายสิฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกเธอสองคนน่ะ
ลุงลุงใส่หนวดด้วย
ไม่ใช่
เนี่ยคุณตำรวจ
พี่ก็บอกไปว่าใครสั่ง
คุมทั้งสามคนไปสำนักงานเลยเดี๋ยวสอบสวนที
คุณตำรวจคุณตำรวจฉันรับไม่ได้เลยให้ตายสิ
พี่บอกไปสิว่าลุงแซมสั่งอ่ะ
มาคุณตำรวจคุณตำรวจฟังผมนะ
เรียกเรียกฉันว่า
ตอนแรก
lawman อะ lawman
เอา lawman lawman นะโอเค
ไปสำนักงานเลยไปสำนักงานเลย
คน lawman เอาเอาสำนักงานโอโอเคได้เลยได้เลย
เออไปสำนักงานอะไปสำนักงาน
แล้วถ้าเกิด
ได้ได้ได้ ลุงแซมจะไม่ให้ตายสิฉันอุตส่าห์เคารพนับถือลุงแซม
ไม่จริงอะพวกฉันแค่ล้อเล่นสักหน่อยล่ะ
ทำไมพี่ถึงนี่คนนี้คนนี้
ให้ตาย
คนนี้
ฉันไม่เคยคิดที่จะทำอะไรมาก่อนเลยนะ
สิ
คนนี้ ฮัลโหล
มามามาทั้งสามคนมานี่สามคนมานี่เลย
อ้าวไม่ใช่
โอ
มัน้มีอีกสองคนนะ
คุณตำรวจ
ท่านก็บอกเขาไปสิว่ามันมีอีกสองคนที่เป็นคน
เข้าไปในสำนักงาน
ว่าได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่พวกเธอสองคนน่ะโอ้ฉันอุตส่าห์จะใจดีแบ่งเงินให้ให้ตาย
สั่งอ่ะ
เดินเข้าไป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 
โอเค
อืม
ฉันก็แค่เด็กอายุสิบแปดเอง
โอ้สิบแปดทำกันแบบนี้เหรอ
พวกฉันแค่ล้อเล่น
ก็
ถอยหน่อยถอยหน่อยเดี๋ยวล็อกมือผิดอ่ะถอยหน่อยถอยหน่อย
เองนะ
โอเคคุณตำรวจเดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมเข้ามาในเมืองใช่ไหมคุณตำรวจ
โอเค รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งเล่า
โอโอโอเคได้เลยครับคุณ lawman ได้ครับผม
หรือเราหรือ
ให้ตายสิ
เราเปลี่ยนเป้าหมายไหม
หรือว่าเราสามคนควรจะมาร่วมมือกันแล้วก็ไปเอาคืนลุงแซม
ฮะ
พี่พี่ก็เห็นว่าเมื่อกี้คนที่ชื่อคนที่มีหนวดหนวดเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ลุงแซมเขาเป็นคนบอกว่าทำแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วก็ตามมาแล้วก็ให้กดตรงนี้นะ
ก็น่าสนใจดีนะก็เอ้ย อ๋อ อ๋อไอหมาป่านะ
ใช่
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเค
ใช่ไหม
เราก็ร่วมมือกันแล้ว
เขาหายไปแล้วอ่ะ
เอ่อ
ก็ไปเอาคืนเขาดีกว่า
เอาละอืม
เขา เขานิสัยไม่ดีเลยใช่ไหม
ให้ตายเถอะฉันเชื่อพวกเธอได้ใช่ไหมเนี่ย
เขามาหลอก
เชื่อได้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันนะก็เขาเป็นคนบอกเหมือนกันน่ะและหนูหนูไม่ได้ขโมยอะไรไปด้วย ตังค์ยังเหลือสามร้อยยี่สิบสองเหรียญเท่า
อืม
ใช
โอเค
เดิม
่
โอ
ถ้าเกิดห้นูตั้งใจจะปล้นจริงหนูก็เอามาหมดแล้ว
ใช่
ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกตำรวจให้ก็แล้วกันนะ
ไม่เราก็บอกว่าเออเป็นการล้อเล่นกันแล้วเราค่อยไป
อ๋อ
จัดการกันเอง
งั้นเดี๋ยวฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้องพูดความจริงอะถ้าบอกหยอกเล่นมันตำรวจเขาจะเชื่อเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพูดความจริงเองไม่เป็นไร
หลังไมค์ ได้
พวกเธอไม่ได้โดนหลอกก็พวกเธอโดนหลอกใช้นี่
ได้เลย
มาแบบต้นๆได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคก็ประมาณว่า ผมกลับมาจากเอ่อการปลูกผักนะผมก็เข้ามาที่เมืองนี้น่ะ แล้วผมเห็นสองสาวคนนี้เอ่อมีปัญหากับลุงคนหนึ่งนะแล้วผมก็เห็นว่าลุงคนเนี้ยเขาเอ่อติดเงินสองสาวคนนี้ใช่ไหม ผมก็เลยกะจะอ่ะแบ่งเงินให้กับสองสาวคนนี้พอผมเข้าซาลูนปุ๊บก็มีคนอีกคนนึงอ่ะเอ่อผมจำได้ว่าเขามีหนวดอ่ะจำได้ว่ามีหนวดนะเขาก็เอ่อ บอกให้ผู้หญิงสองคนนี้ปล้นผมอ่ะ นั่นแหละเหมือนผู้หญิงสองคนนี้เขาโดนหลอกใช้อ่ะ นั่นแหละ
หนวดสีอะไร
หนวดสีดำอีกคนนึงหนวดขาวเป็นลุงอ่ะ
ข้าข้ารู้สึกจำชื่อได้คร่าวๆชื่อ อะไรฮอนกฮูกสักอย่างหนึ่ง
อ๋อนกคู่เออฉันจำได้มันมีสองคนอ่ะฉันจำได้คนแรกคือฮะ
แค่นี้ เฮ้ยใครอยู่ด้านหลังอ่ะ
อะไรอะ
ลุงแซมไม่ไป
ลุงแซมอ้าวนั่นไงตัวนั้นเลยโอ้โห ให้ตายเถอะอุตส่าห์นับถือให้
ไหนไหน
คนด้านหลัง
ตายสิ ฉันอุตส่าห์นับถือเนี่ยผมผู้เสียหายเนี่ย อุตส่าห์ใจดีเห็นว่าเด็กสองคนนี้ต้องการเงินสามร้อยผมกำลังจะให้เลยเนี่ยกำลังแบบเรียกหาแล้วอยู่ๆก็มีชายคนแปลกหน้า
มีอะไรเสียหายก็
นั่นแหละ
ไม่ต้อง ถึงปรับจำคุกอะไรนี่
อ่าครับผมก็ประมาณนั้นฮะก็นั่นแหละ
อ่า
ของยังครบอยู่แต่ว่านั่นแหละฮะสองสาวคนนี้เขาโดนหลอกใช้ผมรับไม่ได้ที่เขาแบบเออหลอกใช้เด็กอ่ะผมรับไม่ได้
ใครหลอกใช้ด้วย
เออลุงแซมอ่ะ
คนมีหนวด
กับใครอ่ะ
ลุงแซม
จำได้ว่ามีลุงแซม
แซมนี่ใช่คนขับรถไฟหรือเปล่า
ครับคนขับรถไฟ
ตามนั้นแหละ ตามนั้นแล้วคนขับรถไฟ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมผมจะไปตักเตือนเขาให้แล้วก็
โอเค
ต้องการอะไรหรือเปล่า
ได้เลย อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ได้ต้องการอะไร
ให้เขา
อย่างน้อยของของผมก็ไม่มีอะไรหายก็ไม่เป็นไร
ให้เขาลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้
คนที่สั่งฆ่าจริงๆคือคนที่มีหนวดชื่อฮอนกฮูกข้าจำไม่ได้แล้ว
โอ้
คนละคู่ใครวะน่ะ
ลุงแซมแค่โดนหางเลขด้วยเฉยๆอ่ะ
คนที่มีหนวดยาว
นั่นแหละมีหนวดมันมีหลายคนอ่ะ
แต่ว่าคนที่มีหนวดพวกฉันจำไม่ได้ว่าเขาคือใครอ่ะ
ๆเขาใส่เสื้อสีแดงๆมีหนวดใส่แว่น
หนวด
ข่าวหรือเปล่า
ใส่แว่น
สีทองหรือเปล่า
แว่นสีเงิน
รถสีอะไรครับ
เด่นสีเนี่ยแว่นคล้าย แว่นคล้าย คล้ายท่านนี้เลย
โอ้ โอเคโอเค เราจะรับเรื่องไว้แล้วกันนะ
โอเคขอบคุณครับคุณลอแมน
โอเคครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณดอซ่าเราไป
โชคดี
เดินเล่นกันเถอะ
ฮะ อ๋อได้ได้สิได้ได้ได้ เอาวิ่งเอาอีกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเกวนก่อนเธอชื่อโอ้โอ้โอ้
เกือบไปแล้วอ่ะ
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วย
โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้
ไหนเป็นไงอ่ะ
ยตายสิโอ้ย
เจ็บแล้วเจ็บอีก
โอ้ย โอ้ โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
ให้ตายสิ
สงสาร
ตัวเพื่อนเลย
โอ้ตกใจ
สงสารเอา
ท่าน
หมดเลย
จริงๆไหมเอาจริงๆไหม
โอ้โอ้โอ้
เกือบจะโดนอีกรอบ
ลุงแซมไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่คนมีหนวด
ลุงแซมอ้าว เอาคนมีหนวดอ้าวแล้วลุงแซมอ้าวแล้วลุงแซมทำอะไรอ่ะ
ที่ทำ
ลุงแซมแค่ยืนอยู่แถวนั้น
ลุงแซมไม่ได้ทำ
เอาไม่บอกก่อนเรา
เฉยๆอ่ะ
ไม่บอกฉันนะ โอ้
ก็ฉันพยายามจะบอกแล้วอ่ะ
ย
พยายามพูดแล้วว่าจริงๆแล้ว
แล้วโอ้โหให้ตายเถอะลุงแซมหมดกัน
ฉันพยายามจะพูดแล้วลุงแซมไม่ได้เกี่ยวเราไปตามหาลุงแซมกันไหม
แล้วสรุปแล้วสรุปลุงแซมอะแล้วแล้วเรื่อง
นี่ไง
นี่ไง
ลุงแซม
คุณ
คุณบา
ยังไง
มาเกอร์
ก้า
คุณดอสันมานี่กันเถอะ
โอเคว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ ยูจีน
ฉันชื่อยูจีน
อ๋อยูจีนอ๋อเอ้ยยูจีนนี่เอ่อเพื่อนเดซี่ป่ะใช่ไหม
นู่นเป็นน้องสาวฉัน ใช่แล้ว
ได้
อ๋อ
เราเคยเจอกันตรงนี้ไงฉันจำได้
อ๋ออ๋อจำได้จำได้
ไปไปโดนจับที่ไหน
เนาะ
ไปโดนจับเพราะว่าไปปล้นคนนี้มาแล้วตำรวจมาสิบคน
ก็ฉันเองแหละฉันเองแหละให้ตายสิ
เหรอ
ใช่
เอ่อเด็กสาวสองคนนี้เขาโดนหลอกใช้น่ะน่าสงสารจริงๆเลยว่าแต่พวกเธอขาดเงินจริงหรือเปล่าขาดเงิน
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ฉัน
เราต้องไปตามหาลุงคนหนวดนั้นแล้วให้เขาร้องเมียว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 แบบนี้
มีเงิน แล้ว ว่าแต่ <laughs> ให้ตายเถอะ แล้วว่าแต่พวกเธอสองคนมีเงินใช้ใช่ไหมหรือไม่มีอ่ะ
ค่าพอมีอยู่ท่านเก็บสามร้อยไว้เถอะ
มีพอมีเหรอ อ๋อโอเคได้
ไม่อยากฉันไม่อยากรบกวนคนอื่นเยอะอ่ะ
ให้ตายสิ อุตส่าห์จะแบ่งให้แล้วเจอแบบนี้โอ้โหน้ำใจที่อุตส่าห์มีให้เฮ้ยนั่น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 ไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ใครอ่ะ
ฉันจับมันได้ไหมฉันมีเชือกอะ
วิ่งหนีเลย
จับได้ไหมจะมีเชือก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เกวนไม่เป็นไรนะเกวน อ้าวจับได้แล้วเหรอ
ผิดคนน่ะขอโทษนะคะ
โอ้ย
อ้าว
ผิด
นึกว่า
เอา
คน
เป็น
ผิดคน
น่ะ
อีกคนนึง
เอาผิดคนโอ้
ขอ
อ้าว
โห
แล้ว
โอ้
สองร้อย
วิ่งท่านนึก
โหแต่ง
เหรียญ
ว่าหนีอะไร
โอ้โหแต่ง
สอง
มา
ตัวเออแต่งตัวเสมือนเลยแต่งตัว
ร้อยเหรียญค่าทำขวัญ
อ๋อ
เสมือนเลยใจเย็นก่อนสินาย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 
ไม่ใช่ ไม่มีข้าเพิ่งเข้ามาแล้วข้าโดนหลอกใช้แล้วข้าก็กำลังตามหาคนนั้นอยู่
นั่นแหละ
ใช
นั่นแหละแต่ว่านายดันแต่งตัว
่
นี่ไง
เหมือนกับคนร้ายตัวนั้นน่ะ
ใช่ไหม
โอ้เขาพี่ชายข้าเองอะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เอ๊ะหรือใช่
พี่ชายชื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ ไม่ใช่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 โอ้ให้ตายสิพวกนายแต่งตัวเหมือนกันเป็นบ้าเลยอ่ะคนร้ายคนนั้นน่ะ
ไม่ใช่คนนี้
คนไหนอะ
ให้ตายสิ เออ คน
ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ
ยังไงอ่ะ ก็แต่งตัวเหมือนนายเลยอ่ะคนที่ผ้าปิดตา ว่าแต่นายชื่ออะไรล่ะ
แต่ตอน
ข้าชื่อเด็ก
เด็กเหรอแล้วคนใส่หมวกอ่ะพี่ชายนายใช่ป่ะชื่ออะไรล่ะ
ปีเตอร์
อ๋อปีเตอร์เหรอ
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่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 
ทำไมคนใช้กระเป๋านี้เยอะจัง
ฉันต้องการตามหาลุงแซมน่ะ
อ่า
กระเป๋าคนรวยนะขอรับ
กระเป๋าคนรวยเหรอให้ตายสิ
กระเป๋าคนรวยเหรอพอจะมีสักสามร้อยไหมคะ
เอ๊ะ
ต้องไปหาทำงานเอานะ
ยืมฉันก่อนได้ไหมล่ะฉันให้นะสามร้อยอ่ะ
ก็กระเป๋าคนรวย ไม่เป็นไรเก็บไว้เถอะ
อ๋อโอเค
ฉันว่าเราไปตามหาลุงแซมกันเถอะ
แต่แต่ไม่
ข้าเดี๋ยวข้าพาไปทำงานนี้ไปหรือเปล่ารวยนะ
ค่ะ ไม่
งาน
งาน
ไป
เอา
อะไรล่ะ
กัน
ค่ะยังไม่มีอะไรเลยข้า
งานไหนอีกล่ะท่าน
เอ้ยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวพากันไป
กลัว
เมื่อกี้
ไปเยี่ยมสุสานกันอ่ะมา
เมื่อกี้
สุสานเพราะสุสานมันมีอะไรอ่ะ
คนที่ใส่กระเป๋าแบบท่านน่ะ
มันจะได้
ก็เพิ่งพาข้าไปทำงานมาเกือบโดนตำรวจจับน่ะ
อืม
เขาพาท่านทำงานอะไร
ก็ปล้นฉัน
ทำงาน
ก็พา
นี่แหละ
ปล้นนี่แหละ
ไปปล้นคนนี้ไง
ฉันนี่แหละฉัน
อ๋อ
เขาบอกให้ทำตามสเต็ป
คนนี้แหละ
ดอสันข้าขอ
ฮะ
แล้วเราจะกลายเป็นบุคคล
แทงท่านได้ไหม
ฮะอะไรนะ
ที่ถูกจับไหม
ข้าขอแทงท่านได้ไหม
ไม่
ไม่
ข้าไม่โดนเลย
ทำไมล่ะ
แทงฉันเหรอ
แทงนิดเดียวอ่ะ หนึ่งจึกอ่ะ
งั้นฉันขอยิงเธอได้ไหม
งั้นข้าไม่แทงท่านดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
คนผู้หญิง
คะ
ให้ตายเธอแล้วลุงแซมหายไปไหนอะ
มามาขึ้นมากับข้าน่ะ
นั่นสิ
แล้วเรื่องที่ พวกเธอเอ้ยแล้วแล้วเรื่องที่ลุงแซมติดเงินพวกเธอนี่คืออะไรอะ
เดี๋ยวพาไปซื้อ
เอิม
คือเรื่องไม่จริง
โอ้โหให้ตายเถอะแล้วฉันก็โดนปล้นโอ้ฉันอุตส่าห์เข้ามาช่วยให้ตายเถอะโอ้
อ๋อหยอกนะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
อ่า ก็แค่ล้อเล่นเอง
ดีกันนะ
งอนฉันอุตส่าห์ฉันอุตส่าห์ช่วยอย่าง
ดีกันนะ ดอ
มา
ฮีโร่อะให้ตายเถอะ
ซัน จอนเรามาดีกันเถอะนะ
มามา มา
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
ไป
ไป
ฉันรับไม่
ไหน
ไหนอ่ะ
ได้
พวกท่านสามคนได้ยินหรือเปล่าไปซื้อที่ขุดกัน
ไปแนะนำงาน
<laughs> ที่คุณเหรอ
อะไรล่ะ
อืม
ใช่พาไปแนะ
ขุด ขุดเอาของน่ะ
อืม
ขุดเหมืองมาขาย
มัน มันได้เงินเยอะเหรอ
มา ชิ้นหนึ่งถ้าเราขุดได้ของดีอ่ะมันตกที่ชิ้นละพันสองพันเลยนะ
โอ้โห
อันนี้สาระพูดแบบสาระเลย
เอาไปไปไป
มา
เอ้ย
งั้นเดี๋ยวพวกเธอ เดี๋ยวพวกเธอไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวฉันขอ
ท่านไม่มาเหรอ
อืมไม่อะน่าน่าจะไม่อ่ะอืม
โอเคค่ะไว้เจอกันนะ
นั่นแหละฉันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวฉันขอพักผ่อนโรงแรมก่อนนะเจอกันเจอกัน
ได้ไว้เจอกันคุณดอซ่า
เจอกันวันหลังเจอกันวันหลังนะเกวน
มา มาไป
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนหลอกไอ้สัตว์ไอ้โคตรเหี้ยแม่งเอ้ย